โอเคครับวันนี้เรามีเดินทางแต่เช้าเลยกำลังจะไปส่งรถที่แม่สอดกันโย่ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปส่งรถที่แม่สอดกันนะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เราก็มากับช่างคนเดิมนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถไปส่ง แม่สอดสายธรรมชาติมากเราจะเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆ ดูตัวดี ตอนนี้เข้ามาในป่า สุดๆยังไม่ถึงยังไม่ได้เข้าตัวแม่สอดเลยนี่เรามาทางลัด ให้ตัดไวขึ้น อีกแป๊บนึงก็น่าจะถึงละสวยมากเดี๋ยวรอดูแม่สอดเลยน่าจะหนาวหมอกรอชมหมอกอย่างเดียว
ฝนตก
อืมจริงนี่เหมือนวัดไง
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
และเลี้ยวซ้าย ครับ ดู จี พี เอส ที่ลูกค้าส่งมา มาลูกค้า อยู่ในตัว อำเภออำเภอแม่สอด เราไปส่ง
มันเป็นโชว์รูมใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ใช่ใช่เราเข้าไปส่งในโชว์รูมเฮ้ยยังไม่ถึงสามแยกนั่นดีว่ะ
ก่อนอะ
ใช่
ด่านอยู่ตรงนู่นแยกข้างหน้านั่นแหละ
จริง
ไอ้
นี่เราออกมาเราออกมาถนนใหญ่อะไรวะ
ก็ให้ตัดเข้าไปนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีก ยี่สิบห้า
ใช่
กิโลเมตร
เฮ้ย จี พี เอส น่ารักดี <laughs> ปรับเป็นรูปรถได้ด้วยอ่ะเห็นไหม <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารักมากเลย นี่ทางขึ้นแม่สอดเรากำลังจะไป ส่งรถให้กับลูกค้ากัน
นี่คือปั๊มจุดสุดท้ายนะครับ
นี่ปั๊มจุดสุดท้ายไงก่อนขึ้นเขาใช่ไหม เออ ก่อนขึ้นเขา ถ้าไม่มีน้ำมันต้องแวะแวะก่อนนะไม่งั้นไม่ได้ <laughs> ดับกลางทางไม่ได้คราวนี้แหละเราจะมาชมบรรยากาศแบบดีๆสวยๆเลย
ไหนมีตลาดเล็กเลย
เดินทางไปเรื่อยๆครับผม โอเคเดี๋ยวไว้ตัดภาพไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศไป
ทางเข้าอุทยานไอ้นี่เนี่ยมันตกอะไรนะ
น้ำตกลางสางปะ
เออร้านสาง
แม่สอดอุทยานลางสาง
เข้าไป แต่ดูเงียบๆเนาะ
ใช่ มันไม่ค่อยมีอะไรพอหูอื้อนิดนึงตอนนี้อยู่ในเขตอุทยานอุทยานอะไรนะ
ร้านสางร้านสาง
อุทยาน ใช่หรือเฮ้ย
ไปไปได้ยัง
<laughs> ได้ใช่ไหมเสี่ยวไปแอบเลยเมื่อกี้นี้
ไปไหนให้เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงจมดินเลยว่ะ
เบรกแตกเบรกแตก อันนี้เขาเรียกว่าเบรกแตก
ขากลับอ่ะโอ้โหสุดจะ
เอาไปช่วยแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะมีมั้ง
เนี่ยเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ใช่หรือคันนี้เหรอ แสดงว่าเพิ่งเมื่อกี้เลยดิ
ใช่เบรกแตก
โห
น่าจะเบรกแตกอะนะเบรกแบบไม่อยู่อ่ะ หนักกว่าเชียงใหม่อีกนะเราไปนะ
จริง
เออ
อืมอืมทาง ขาขึ้นยังพอได้อะขาลงเนี่ยแหละโอ้โหเบรกไม่ดี โอ้โหพาธุดงค์ด้วย สุดๆใจเย็นนะพี่ <laughs> เส้นนี้ค่อนข้างอันแบบอันตรายมาก นี่มีที่วัดแวะสำหรับ อะไรพักรถ ดอยรวก ขนาดธันวาแล้วนะยังไม่หนาวเลย โอ้ นี่ไงอันนี้เขาเขาเอาอะไรมากั้นวะ
ทางเต็ม
ขาลองขาขาลงมีแต่รถ รถจอดรถอันนี้ทั้งนั้นเลย
นี่ก็เป็นที่เบรก เบรกยังไงได้วะเนี่ย
เออ อันนี้ไม่ได้มั้งแต่เมื่อกี้เขาลงไปดูอะไรวะแสดงว่าข้างล่างเป็นแม่น้ำ เป็นน้ำก็ได้นะเนี่ย อืม น่ากลัวมาก ส่งทุกที่จริงๆครับผมรถของเรา เป็น Sofia สีเขียว โอ้โห
ฝั่งฝั่งเดียวอ่ะ
นู่นเลย หาถนน เห็นถนนฟากนู้นเลย
โค้งเยอะกว่าทางขึ้นเชียงใหม่อีกเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นสวยอ่ะเหมือนเขาปลูกอะไรไว้แน่ๆเลย
สตรอเบอรี่
บ้าไม่ใช่เป็นต้นไม้
นะนั่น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 
เนี่ยนะ
เออ
เออเนี่ยใช่อยู่แต่ว่าขั้นบันไดอ่ะ ในกล้องไม่ค่อยเห็นเลยวะต้องเปิดกระจกเอา โห ไอ้ข้างนอกสวยอ่ะ เปิดกระจกดีไหมปิดแอร์เนี่ย สวยมากแต่ในกล้องไม่เห็นเลย ใส่อยากได้โทรศัพท์ใหม่ สวยมาก อืม
ต้องเข้าแล้ว
เออฝนต้องเข้าแดดยังแรงอยู่เลยนะเนี่ยตอนนี้เวลาสิบโมงสี่สิบโอ้มองไม่เห็นเลยวะ เออเออสิบโมงสี่สิบสอง อยู่ระหว่างเขาอยู่เลยครับ ยังไม่ถึงตัว แม่สอด อุทยานตากสิน นี่ไงเขาวิ่งกันหมดเลยวิ่งทริปไปดูต้นตะบากไงใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ย
ได้ จะปรับ
จริงปะน่ะ เออน้ำมันหมดน้ำมันหมด มีที่พักมีสวนสตรอเบอรี่ เข้าเส้นนี้ได้ บ้านส้มป่อย แล้วก็ตลาดมูเซอร์ นี่อันนี้จะเป็นมูเซอร์ใหม่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมในกล้อง แดดย้อนมากเลย ตรง นี่ อันนี้จะเป็นมูเซอร์เก่า ตลาดมูเซอร์เก่านะครับ เดี๋ยว ขากลับเราจะมาแวะที่นี่กัน ครับ แม่สอดตรงไประมัดระวังทางด้วย ตอนนี้ยังซ่อมทางอยู่ อ่า
ขยะ
น่าจะทางมันน่าจะค่อนข้างเสียมากอะดูดิ อ่า ก็จะแบบ เฮ้ย เขาโบกปูนตรงเข่าเลย มีพระ เออ ตอนนี้ถนนก็กำลังทำทางใหม่ ในการขึ้นเขา แก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะหักขึ้นไปได้ยังไงวะช่องจอดฉุกเฉิน
<laughs> แล้วทำทางใหม่ด้วยนะ
มันน่าจะอยู่เหลี่ยมนี้เนาะ ปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไอ้นี่โคตร
ดู โห น่ากลัวสุด
เสาไฟต้นละกี่บาทวะเนี่ยเสาไฟสี่หมื่นว่าวะเสาไฟอ่ะ
ๆ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
ดอยคาครับ
โห
นี่คือบนยอดเขาแล้ว
เอาละ เรากำลังจะลง มีช่องหยุดรถเยอะ
ครับ
ข้างนอกสวยมากเลยนะเนี่ย
ถ้ามาเช้า
เห็นเขาแบบ จอดถ่ายรูปตรงเนี้ยเข้าไปอ่ะ ได้เลยอ่ะ นี่ไง มีช่องฉุกเฉิน
เออมันมันต้องตรงๆอย่างงี้นะซุบเข้าไปนะ
ใช่ใช่
เอ้ยแต่ถ้ามีรถ <laughs> หยุดเยอะแล้วนะ
แต่เราก็ใกล้ลงแล้วนะ โห ตอนนี้ทำถนน แบ่งเลนกัน เราเดินสวน เขาเรียกว่าอะไรนะ เลนอะไรนะ
เด่นสวน
เออ เลนสวนปะ เดินทางได้ช้านิดนึง อันเนี้ย อีกฟากนึงเขากำลังทำถนน เราก็จะค่อนข้างเดินทางลำบากหน่อย เออ ดู barrier กัน ไม่สามารถแซงได้เลย เราต้องเดินตามเขา ก็คืออาจจะช้าหน่อย โห แล้วข้างหน้า โอ้ โอเค ตอนนี้ค่อนข้างรถติด เพราะว่าใช้เกียร์ต่ำสุดๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย โอ้มองเห็นปะ นี่เลยสัญญาณ สัญญาณไม่มี ติดต่อลูกค้าไม่ได้ ติดต่อใครไม่ได้เลย ปิดโลกภายนอกแล้วครับผม <laughs> สัญญาณไม่มี กองมัว ขึ้นขึ้นเขา โอเค
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกหกกิโลเมตร
ตอนนี้ก็ถึงตัว เมืองแล้วถึงตัวอำเภอแล้ว อย่างน้อยก็รอดมาได้ <laughs> นี่ครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผมประมาณอีกเจ็ดนาทีนะครับผมตามที่อ่า
โอ้ย
หมุดเอาไว้เลย เราจะใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปอีกทีนึง
โอ้เดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ไม่ซื้อแล้วเว้ยอะไรเงี้ยประมาณไม่ซื้อแล้วรถตอนนั้นแพง
นี่
ไม่ต้องดาวน์ด้วยมั้ยเหรอ
ฟรีดาวครับผม
รถ
อ่า
รถมาส่งพรุ่งนี้
โอเคครับผมนี่เลยเรามาส่งรถให้กับคุณลูกค้านะครับผม ตรงนี้เลย โซเฟีย นี่ครับผมเป็นตรงนี้เลย บี วาย ดี สาขาตากแม่สอด โซเฟียสีเขียวนะครับ